ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง ลำไยไหทองคำระหว่างที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก็ไม่ยอมอยู่ว่างๆ ชวนคุณแม่สุดที่รักหาอะไรทำ คิดไปคิดมามาลงตัวที่ทำแหนมขาย แต่เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป เราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากมันเริ่มแบบไม่มีวี่แววที่จะแบบอาชีพของเราจะแบบฟื้นง่ายอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มหาแบบธุรกิจอื่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูตั้งใจว่าอยากจะเปิดร้านอาหารตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดค่ะแล้วก็วันนั้นน่ะพอดีว่ามีถ่ายงานแล้วมีพี่ๆแดนเซอร์มาที่บ้านมาถ่ายงานกันแล้วแม่หนูอะเป็นคนชอบทำอาหารชอบทำพวกของหมักดองทำแหนมทำผักดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชิมแล้วเขาบอกอุ๊ยแม่ทำอร่อยมากเลยหนูก็เลยคิดว่าหรือเราจะทำขายดีตอนเนี้ยก็ก็เลยขายแหนมด้วยค่ะจะมีหลายอย่างเลยจะมีแหนมตุ้มจะมีแหนมซี่โครงแหนมกระดูกอ่อนพวกไส้กรอกผักดองที่ขายดีที่สุดจะเป็นไส้กรอกกับแหนมตุ้มเป็นสูตรของแม่เลยค่ะคือแม่เขาจะทำสูตรไม่เหมือนคนอื่นค่ะแต่จริงๆอะแหนมใครก็หลายๆคนก็ทำเป็นแต่ว่ามันจะมีเคล็ดลับบางอย่างที่เราทำไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะอาหารอยู่แล้วแต่ชอบอะพี่แต่ว่าด้วยรสรสมือของแม่เราอะเราว่าอร่อยอร่อยคือเราไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนแม่เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าที่ได้รับของเขาก็บอกว่าอร่อยแล้วเขาลูกค้าสั่งซ้ำเยอะมากก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะวันหนึ่งก็ได้ประมาณอ่าอย่างต่ำก็สามสิบกล่องถึงมากสุดตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กล่องค่ะแม่ทำเองหมดเลยส่วนหนูก็เป็นคนแพ็คคนตอบแต่บางทีอะเราตอบคนเดียวเนาะช่วงแรกๆเราก็จะแบบงงๆอยู่อะพี่เพราะเราไม่เคยเป็นแม่ค้าออนไลน์เราเป็นนักร้องไงคะแล้วทีเนี้ยพอช่วงแรกเราคิดว่ามันมันก็อาจจะไม่ยากแต่พอจริงๆแล้วมันยากนะเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจหลายๆอย่างทั้งเรื่องการส่งของขนส่งคือยิ่งเราส่งอาหารอย่างเงี้ยเราต้องเลือกใช้ขนส่งที่แบบว่าเขาส่งของเร็วเพราะไม่งั้นของเราจะบูดเพราะเราไม่ได้ใส่สารกันกันบูดอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็สำหรับใครอยากจะซื้อแหนมนะคะของแม่แดงนะคะก็เข้ามาในแฟนเพจมีตังตัวเล็กๆค่ะน้องลำไยปกติจะตอบตอนกลางคืนนะคะถ้าลูกค้าโอนเงินมาแล้วตอนกลางวันเนี่ยเดี๋ยวตอนตอนกลางคืนเราจะรับยอดแล้วก็ส่งให้ตอนเช้านะคะอาจจะตอบช้าบ้างเพราะว่าบางทีหนูไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้าก็คืออาจจะไม่ได้ตอบเลยเพราะว่าเรานอนด้วยแต่ตอนกลางคืนคือตอบแน่นอนแล้วก็รับถ้ารับยอดถ้าเห็นเนี่ยจะส่งให้แน่นอนค่ะแต่ถ้าผิดพลาดไงลูกค้าแจ้งมาได้เลยอย่างเช่นของเสียหรือว่าอ่าสินค้าได้ไม่ครบอะไรเงี้ยแจ้งมาได้เลยเราเรารับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดข้อผิดพลาดจากทางเราอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว ตอบเองซะด้วย อ้าว ใครที่เป็น เอฟ ซี รีบไปอุดหนุนด่วนๆค่ะ ที่แฟนเพจมีตังตัวเล็กๆได้เลย ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย